โอเคนะครับวันนี้อยู่กับผมแล้ว ช่อง Family Film เดี๋ยววันนี้จะพามาดู เอฟ หนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี ไอสัตว์เสียงดัง ตอนนี้เราก็ได้มานี่แล้วนะ เป็นเวฟหนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี ดูข้างหลังครับดูครับ นี่คือเป็นน้ำบ่อน้ำมันที่ผมซื้อไว้นะ รู้ไหมกี่ล้าน
เท่าไหร่
ซื้อของรัฐครับไม่ได้ของผม นี่เราจะมารีวิวคันนี้ คือจากคลิปแรกนะที่รีวิวคันนี้ไป จะกล้องดู รีวิวคันคันดำไปแล้วก็เราจะมารีวิวคันนี้ต่อ อะไรไม่เยอะ เน้นเน้นเครื่องครับเน้นเครื่อง นี่นะ เริ่มจากตรงไหนดี เขาเขาเอาข้างหน้าใช่ไหม เดี๋ยวเอาข้างหลังครับ เราต้องแตกต่าง ข้างหลัง เอาตั้งแต่ฝั่งไหนดีฝั่งนี้มาฝั่งฝั่งนี้ <laughs> นี่ก็จะเป็นข้อโหลดซื้อลาซาด้า ลาซาด้าเท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง ก็จะเป็นขอบนะครับ โยโก โยโกฮาม่าโยโกฮามะ แล้วก็จะเป็นนี่ซื้อในราคาพันเอ็ดนะครับ แล้วก็ยางจะเป็นนี่ ไม่เห็นแล้วใส่เพิ่งใส่ได้สามชั่วโมงเอง ยางเป็นดิสโตนนะครับ ดิสโตน ห้าสิบเก้าสิบ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคนไม่เชื่อนี่นี่นี่ ยังมีรอยยางแป้งอยู่เลยเพิ่งไปซื้อมาเมื่อเช้า แล้วก็จะเป็นนี่สเตอร์สเตอร์เจาะนะครับสเตอร์เจาะ เดี๋ยวมันต้องมันต้องดูข้างล่างมั้ง นี่นี่นี่ เห็นไหมสี่สองศูนย์สามสองสิบสี่สามสองครับ แล้วก็ มานี่นี่นี่ มาตรงนี้เลยเป็นเบาะ เบาะเอกนาทอง เท่าไหร่ครับรถตะกล้อง
สามร้อยครับ
สามร้อย แล้วก็นี่ขาตั้งขาตั้ง ขาตั้งลาซาด้าเหมือนกันนะ เท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่กว่าครับผม
ร้อยยี่กว่าแล้วก็มานี่ครับชุดหน้าชุดหน้า ชุดหน้าก็จะไม่มีที่อะไรเลยนะครับนอกจากขอบนะครับ ขอบก็จะเป็นนี่ โยโกแล้วก็ข้างหน้าข้างหน้า หนึ่งจุดสอง ข้างหลัง หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็เป็นยางของอะไรไม่รู้ดูเอานะ ดูเอานะเห็นไหมเจ้ากล้องเห็นไหม แล้วก็จะเป็นนี่สายยาง ห้าสิบแปดสิบ นี่นี่นี่ ห้าสิบแปดสิบนะ ของยี่ห้อนี่นะดูเอานะ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีนี่นี่ เป็น ชิวบน สั่งลาซาด้าเท่าไหร่นะ
ร้อยร้อยร้อยห้านี่แหละ
ร้อยห้าสิบบาทลาซาด้า รถคันนี้ไปรุ่นลาซาด้านะครับไม่ต้องตกใจนะ แล้วก็จะมีไฟไม่รู้จะเห็นไหมตอนกลางวันนะ น่าจะเห็นอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดรีโมทให้ดูครับ รีโมทแล้วก็ <laughs> ไอ้นี่ครับเผื่อหิวนะ โรตีนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้เก็บไว้ นี่นี่มาดู เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปิดกุญแจเหมือน อี พี ที่แล้วอีก ไม่อันนี้จะเป็นสีฟ้านะไม่รู้เนี่ยกล้องเห็นไหม น่าจะเห็นหรอกมั้ง สีฟ้าเดี๋ยวลองเปลี่ยนดู ทำไมไม่ไม่เห็นวะ
นี่
นี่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 สีม่วง
นี่นี่นี่
อันนี้สีเขียวนะ ทุกคนเห็นข้างล่างต้องต้องดูต้องดูจากต้องอ้อมไปข้างหน้ามันถ่ายฝั่งนี้ นี่นี่ เห็นไหมทุกคน นี่นี่สีเขียว เดี๋ยวผมเอามือบังก่อนนะ มือตะกล้องบังสีเขียวสีฟ้าสีฟ้าเข้มฟ้าอ่อน นี่คือเป็นรีโมทนะสีเขียว นี่สีม่วงนี่เปลี่ยนสีได้นะทุกคน นี่ประมาณนี้แล้วก็นี่เป็น เปลี่ยนสี อันไหนกระพริบวะ เออนี่กระพริบนะครับ ประมาณนี้ ซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะหกสิบกว่าบาท
หกสิบเก้าบาท
เก้าบาทลาซาด้าเหมือนกันนะ อันนี้คันนี้เป็นรุ่นลาซาด้า แต่แต่แต่ล้อไม่ได้ลาซาด้านะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง เป็น อะไรอะ remap มั้ง remap นะครับ
รีแมป
ราคาสามร้อยสิบนะถ้าอยาก remap ก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงให้ดูเดี๋ยวไปตรงนู้นไปฟังเสียงเพราะน่าเสียงเสียงน่าจะดังแหละ นี่นะครับเราก็พามาฟังเสียงนะ เครื่องเริ่มร้อนแล้วนะทุกคน ประมาณนี้ ฟังนะ ประมาณนี้ นี่นะครับอย่านี่นะน้ำมัน อี แปดห้านะครับผมเครื่องเครื่องยังไม่เย็นดีนะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราให้ฟังเดินเบาอีก ประมาณนี้ ก็ใครอยาก เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนท่อเจมเนาะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เจมเจมเล็ก เจมเล็กเลสซิ่ง เดี๋ยวถ้าใส่ท่อเจมเดี๋ยวเปลี่ยนพวก arm อะไรเดี๋ยวมารีวิวให้อีกทีนะครับ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามเฟซณัฐวุฒิอมรัตน์แล้วก็เฟซตะก้องพลดอนนะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ